1 เมษายน 68 นะครับ อันนี้คือต้นมะนาวหลังจากที่ฉีด ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใบทองหลางนะครับโรโดแบคเตอร์แคปซูลาตัสนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไข่นะครับ ถ้าเป็นไข่จะเป็นโรโดโซโดโบเนปนะครับ ตัวนี้เป็นโรโดแบคเตอร์แคปซูลาตัส นะครับ มันคนละ จุลินทรีย์คนละชนิดกันนะครับ แต่สังเคราะห์แสงเหมือนกันนะครับ แต่คุณสมบัติต่างกันนะครับ ตัวนี้ เป็นจุลินทรีย์ระดับเอนโดไฟต์นะครับ ที่ฉีดแล้ว จุลินทรีย์สามารถเข้าไปปลดปล่อยธาตุอาหาร ได้ในต้นพืชโดยตรงนะครับ ดูครับ หลังจากที่ฉีดไป2รอบนะครับ ตัวนี้เข้าวันที่7นะครับ ดูครับใบมันวาวเลยนะครับ ครับการแตกยอดแตกใบนะครับ อันนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะตัด แต่ง กิ่งนะครับ เพื่อที่จะดึงยอดดึงดอกของเขานะครับ รอใบแก่นะครับ แล้วก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับ โอเคครับ